มาเบน
มาเบน
พี่สมบัติอ่าได้แล้วนะ อ่ามามาสาวมนมาพอดีเลยมารับเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่
คือสิเอื่นยากเอื่นซ่าแท้
ตามนะ
อ่านบ่ลายนะวะ
ถ้างั้นก็
ไม่เดี๋ยวนี้
อันนี้สาวมนกับพี่ชัย
บ่อ่านบ่ลายนะ
ขยับเข้าไปหน่อย
สาวมนกับพี่ชัย F C จากพัทยานะตรงนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเพราะว่าไม่มีใครมารับใช่ไหม
อ่า
ก็จะประมาณนี้นะ
ตั้งหน้าเลยฝากตั้ง
ไว้
โอ้แอดมินแนนไม่เอานะครับ
นี้
เรียบร้อยแล้วจ้า
คะพ่อหยิบก่อน
เรียบร้อยเลย
แอดมินแนน
ได้แล้ว
เอาแล้วเหรอ
บาทโอ้
เรียบร้อยเลยจ้า
ชื่อออก แอดมินเปิ้ลโหอยู่กรุงเทพฯมันจะไปซื้อ
คนที่สามสละสิทธิ์
เขาเปลี่ยนซื้อให้เรา
อ่ะเปรี้ยวเอาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอาแล้วมันไม่ติ๊กชื่อไว้
ยิ้มแห้ง
พี่แดงสวนยาง พี่แดงสวนยางแกมาไหมอาช่างตั้มกับพอลลี่
ยังไม่มา
มีใครมานายโพธิกับเมียนายโพธิ
ยังค่ะ
สาวแอนกับลูกสาวแอน อ่ะ
ยอด
อ่ะ
เลยค่ะ
สองเลย เอฟ ซี จากพัทยาที่ขึ้นขึ้นรถตู้มาวันนั้นนะ อ่ะสรุปแล้ว ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ ไม่ไผ่เลยวันนี้ก็อยากได้วะ ถ้าอยู่ดูไลฟ์สดอยู่นะเพราะถ้าป้าประกาศไปก็คงจะแบบไม่เท่าไหร่ถ้าได้ยินชื่อในไลฟ์สดแล้วก็คงจะมากัน ก็เลยขึ้นไลฟ์สด อ่าเมื่อกี้ตุ้มตามกับน้องแพมยังไม่มาใช่ไหมบ่าวหอม อนุวัฒน์มานาสตอรี่ ยังไม่มา
หนูก็ได้ปะ
อ่าอนุวัฒน์อ่ะฝากสามนนะ สามนรับแทนนะอ่ะ โอเค
ถุงทองรับแทน
อ่ะถุงทองรับแทน กลับเลย
มุก
พี่ละวันคนสวย พี่ละวันมาไหมเนี่ย
พี่ละวันเอา
อ่ะ
ขนมันฟูเปล่า
หอบเลย
เหมาผู้เดียว
ถ้าใครนี่ก็ถือให้ก็
แม่ท้ายบ้าน
ไปบ้าน
แม่ท้ายบ้าน
เอาคนเดียวเลยลูกเรา
แม่ท้ายบ้าน แต่เอ็มมันไปแล้วนะเต็มเนาะ มาเต็มกลับบ้านไปแล้วใช่ไหม
จักแล้ว
เห็นพันไทยนายกไปแล้ว แอนแฟมิลี่ อ่าแอนแฟมิลี่ มึงก็ป้าอาป้าอ่านตามชื่อนะโจ้กกอก บ่าวนกกกอก
นก
อย่าอย่าถวายเด้อธรรมดาอีล่ะเฮาน่ะ โอ้ยเป็นกระสุนเป็นไร
ไหว
ที่น่ะมาได้เด้ออ่าก็คงจะประมาณนี้ถุงนี้
จ้า
อ่าเหลือประมาณนี้ป้าจ่ายเป็นถุงๆเหมือนเดิมนะไม่แยกนะเพราะมันเขียนชื่อไว้แล้ว เอฟ ซี จากพัทยานะคะ เอฟ ซี ใจดี อ่า ซี ซี ทีซีทีซีอาจจะเป็นทีซี
ซีซีมาไหม
พี
มาไหม
เห็นอยู่บางหันยังค่ะยังไม่เข้ามา
ยัง อ่ะ ลุงสว่าง
ยังไม่มา
ยังค่ะ
เสือพาไป
ยังค่ะ
ไปนี่
แมงทับปู
ผ่านก่อนค่ะ
ผ่านแมงกะบี้
ผ่าน
เอ็
ขอจอง
ก่อน
มเดอ
ผ้าห่ม
ค่ะ
ร์เค
หนึ่ง
ผ่าน
ซี่
ห่อจอง
สาว
ผ่าน
ปู่หนึ่งผืนนะคะ
ปาน
ผ่านก่อนค่ะ
ยายสมอนแอดมิน
ผ้าห่มบอก
ผ่าน
แอนไปแล้วใช่ไหม
ค่ะขอจอง
แล้ว
ไปแล้วก็จะถอย
ผ้าห่มที่หมวกปู่
อ้าวติ๊กไว้
หนึ่งผืนนะคะ
ถุงนี้ไม่มีใครเอาเลย
อืม
ไม่มีใครเลย
เรียบร้อยทุกคน
ในภาพนะคะ
อะไรน้องอ้อ
สงสัยสงสัยบ่มีคนอยากได้
ไว้
น้องอ้อ
อ๋อในคลิปเลยจ้ะ
อะไร อะไร
ไม่มี
จ่ายตามที่เขียนนะจ่ายตามที่เขียนนะว่า เอฟ ซีเพิ่งเขียนมา
ถุงนั้นล่ะ
ยาอีกถุงนึงอ่ะ
นะ ตรงนี้อันนี้คือรายชื่อแต่ละ
ไหน
มี
น่ะ
ยา
มีซื้อ
นะ
อันนี้ผู้ใหญ่
ไม่
นี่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 เอามานี่เอามานี่นี่
ตัวนี้แหละไม่เหม็นป้าแจกเราบอก
ยัง
ยังบอก
อันนั้นพี่แอดมินก็เอา
เพราะว่าหยิบมาผิดถุงไม่ดูรายชื่อถึงจะได้นั่นดูหยิบมาผิดถุงไม่ดูรายชื่ออ้าวปูพองลุงเสือ
เอา อืม
อ้าวลุงเพชรบ่าวนุ
อยู่ในนี้หมด
ลุงนุเอาไป
เอาไว้นำกันละ
ถือไหวแล้วกัน
เจ้าเมื่อเด้อ
ลุงจิมมี่พ่อฟื้นพ่อฟื้น
แจก
เอาท่านมาอยู่บ่
ยังจ้า
แต่ถ้ามาไม่พร้อมกันมันก็จะจบแล้วจบอีกนะคะทุกคนนะพ่อฟื้นช่างพงช่างพงกัปตัน
ครับมาครับ
อ่ะดัมซิ่งเอาตัวนี้ก็ได้
อ่ะ กัปตัน
ไม่มันคือคือชีเดียวใช่ไหม
นี่สบายสบายกันเองนะป้านั่งขัดสมาธิอย่างนี้นะ
เอาอันเธอที่ในเขามาแล้ว
อืมอืมอันนี้ถุงนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวเอาให้หมดเลยเอามานามาเอา
มา
มานาอยู่ถุงไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
ย่าขอถือได้ไหมคะ
เอามานามานาอยู่ถุงไหนเนี่ย
ย่าขอถือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เชิญค่ะ
เอามานาถุงนี้ถุงเดียวกันนั่นแหละอันนี้มานาใครมาอีกเสือเสือพาไป
โพธิ โพธิก็มาแล้ว
อ่ะเสือ
เราจะ
เสือตัวนี้
หลายแล้วร้าน
ลุงแสวงคนเดียวทำไมมีหลายชื่อจังเลยเนี่ยไม่เข้าใจใครเกลียดตรงนี้หรือเปล่าอันนี้คืออะไรผ้าถุงเหรอ
มีใครบ้างอะคะป้า
ใช่ไหม ที่ว่าไม่ไม่มาต่อยไปแจกแจกแล้วใช่ไหมเลยแค่นี้ใช่ไหม
จะ
ไม่ได้อยู่ที่ร้าน
ยังไม่
จะลงรถนะ
หนูเลยมันคนละอัน
หืม
มันคนละอันเลย
จับก็ได้
แล้วที่ไม่มาต่อยมีรายชื่อไหม
มี
เราติ๊กไปกี่คนแล้ว
เขาไม่ได้เขียน เดี๋ยว
เหลือสองสามผืนนี่แหละเหลือของ
แล้วอันไหนที่ว่ามีของผู้ของไม่มาด้วย
บอกขยับกล้องเข้ามาข้างในบอกข้างข้างหลังเขาบอกอันนั้น
อันนี้มันอันใหม่
ทำไมมีถุงแบบนี้แค่ถุงแบบนี้นะ
มันอันใหม่อันใหม่แล้วมันนี้บอกได้ผ้าถุง
เออ
แต่ว่าตอนนี้เขาติดว่าลุงแสวงแต่ไม่มีอะไรอย่างอื่น
จ้า อ่า
อ่ะ
นี่ไงลุงแสวงนี่แหละ มันก็เอาไว้ มีรายชื่ออันยุ
อันนี้คือเดี๋ยวจะติ๊กไว้ก่อนจะได้รู้
มันจะมีรายชื่อซ้ำๆมา
ปูพองนะลุงเพชร จิมมี่ไม่มีใครรับแทนกันเหรอ
แก
พ่อฟื้นนะพ่อฟื้นมาหรือยัง
พ่อทำงานอยู่
แม่แม่คำใสไม่อยู่เหรอ
แม่ไลอยู่
บอกแล้วมาเอา
ซื้อ
มันสิหลง
บอกบ่เอาบอก
บอกแล้วมาเอาบอกแล้วมาเอาอะไรอยู่น่ะยางมาเอาข้าวเดียว มันสิหลงมันสิหลง
บอกแม่ของอันไหนอันอันอันแม่ข้าภูก็มาแล้วป้า
แม่ทัพภูมาแม่ทัพภู
แม่ข้าภูก็มาแล้ว
แม่ทัพภู ยายสมอน เดินมาเลยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคุกคันหรอกผมไม่ได้ไปนั่นเด้อสบาย
ยางยางมาโลดยางมาโลด
สบายเลยอ่ะ
ยางมาเลยไม่ต้องคานแล้ว
สปานยังไม่มานะมันก็พี่เอ็มเดอร์กินที่สีแดง บาวหนู เออบาวเนาะ
อะไรเปรี้ยว
เปิดเครื่อง
ไม่หวานยังไม่มา เอามาในโทรศัพท์ที่ลงคลิป
เดี๋ยวที่เหลือค่อยๆว่ากัน
โรงพยาบาลดัดแก้วต้องต้องเข้าแล้ว
พี่พี่ดอน
ไป
พ่อนิ่มตุ้มตามสมบัติ เดี๋ยวชื่อเท่านั้นนะครับ
เปิดทำไม่ได้เลยสักคน
พ่อฟื้นยังไม่มาใช่ไหมเนี่ยเอาอีกว่าซองเนี่ย แล้วไหลชวนว่าเขามาเลยบอก
ของไอเดียมาแล้วเต็มแล้วบ่ฮอดแล้วบ่เป็นนาที
อ่ะน้องไอเดีย
แจกค่าคอมนะคะพร้อม
ไอเดียทุนการศึกษา
ผ้าห่มนะคะผ้าขนหนูเนาะ เรียบร้อยนะคะ
แต่
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ แอดมินฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะตามชมคลิปหน้าให้
เส้นซื้อรับเลิกเจ้าเด้อ
ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องแนนกกอกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะไว้โต